สวัสดีครับ วันนี้นะครับสำนักงานเกษตรจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ก็จะพามาพบกับเกษตรกรนะครับทำนาไม่เผาฟางนะครับ อยู่ที่อำเภอค่ายมาจันนะครับ ก็ชื่อพี่น้ำค้างนะครับพี่น้ำค้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้ำค้างชื่นเอี่ยมค่ะ เจ็ดสิบเก้าทับแปด หมู่สาม ตำบลโพธิ์ทะเล อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี
แปลงนี้แปลงนี้ทำทำยังไงบ้างครับพี่
แปลงนี้ก็เอาน้ำเข้าแล้วก็ปั่นฟางลงไปเลย
แล้วก็มีการ
แล้วก็มีการใส่ยูเรียไร่ละ ห้ากิโล แล้วเราก็ปั่นดูแล้ว อันนี้ระยะเวลายี่ยี่สิบ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่สิบเอ็ดวัน วันนี้เรามาทดลองแปลงนาที่ว่าที่ดอนที่น้ำไม่ขังว่าเราลองปั่นดูว่ามันจะนุ่ยจะเปื่อยไหม แล้วมันจะใช้ ระยะเวลาเท่าไหร่
อ่าครับ
ที่ว่าเราจะจัดการให้ฟางมันย่อยสลายได้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะเปื่อยไหม ที่เราปั่นหมักลงไป อันนี้น้ำไม่ได้ขังเลยนะคะ แต่มันก็ นิ่ม ถ้าพูดถึงว่าเราอย่างนี้ถ้าเราจะทำนาได้ทำได้เลยตอนนี้นะมันปั่นนะนุ่ยไปเลย
อ่า ก็ถ้าปั่นรอบหน้าก็จะใช้ปุ๋ยน้อยลงเพราะมันงามอยู่แล้ว
น้อยลง
อันนี้ก็จะเป็นสภาพฟางที่ได้จากการหมักยูเรียอันส่วนอันนี้ก็เป็นฟางปกติที่ไม่ได้หมักก็มันจะเหนียว
ใช่ ใช่ค่ะ
แตกต่างกัน
อันนี้ดึงเปื่อย อันนี้ เห็นผลมากเลยอย่างรอบที่แล้วที่ทำมาไม่ได้เผาฟางหมักไว้ข้าวงามมากเลย อันนี้เราก็เลยมาปรับว่าเรา จับไม่เผาฟางและเสียดาย แล้วก็จะได้บำรุงดินแล้วก็ได้ลดต้นทุนไปได้อีก
คืออย่างอย่างปกติแปลงเนี้ยจะทำอีกทีก็ประมาณเมษาเพราะนั้นถ้าถ้าปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยฟางก็ยังยังเหนียว
เมษา มันเหนียวอยู่
คงสภาพแบบนี้
แต่ถ้าเราปั่นปั่นทิ้งไว้ก็มันก็จะเปื่อย
อืมอย่างอย่างแปลงนี้ที่จริงเราเราต้องการน้ำน้อยอ่าตอนแรกแค่ว่าเอาน้ำขังแล้วก็โรลี่ปั่นเอายูเรียใส่แล้วก็ให้มันคลุกเคล้าหลังจากนั้นเราต้องการให้มันแห้ง พอมันมันแห้งปุ๊บดินมันจะกระชากฟางเพื่อให้มันฉีกออกจากกันได้ง่ายขึ้นเพราะนั้นฟางมันน่าจะ นิ่มนะครับแต่บางส่วนมันน่าจะขาด
นิ่มนิ่ม
อันนี้คือสภาพ
อันนี้ อันนี้ อันนี้คือมันอยู่บน
อยู่ข้างบนอยู่ปกติอ่า
บนมันก็จะเหนียว
อ่าเหนียว
นะ แล้วเราแหวกลงไปข้างล่างๆเลย
คือถ้าถ้า
ที่มันหมักหมักไว้ได้
ถ้าปล่อยอย่างเงี้ยปล่อยไปเรื่อยๆถึงเมษามันก็ยังเหนียวคงสภาพแบบนี้อยู่
เปื่อย ใช่ค่ะมันก็จะนิดหน่อย
อืม
พูดถึง
อืม
นะ ดึงง่ายเลย เปื่อย
ก็ เห็นผลแล้วว่าถ้าเราไม่เผาเนี่ยเราไปทำอะไรได้มั่งนะครับแล้วก็พี่น้ำค้างจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรยังไงบ้าง
ก็อยากให้เกษตรกรทุกคนนะไม่เผาฟางนะหนึ่งลดต้นทุนได้เยอะเลยเพราะว่า แทบไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่ปุ๋ยยูเรียเลยได้เลยอะ่ะเพราะข้าวงามมากเลยเพราะว่า จากประสบการณ์ของตัวเองที่ทำมา ก็อยากให้แต่ทุกปีอะเมื่อก่อนเนี่ยจะอัดฟางนะปีนี้ไม่อัดเลยเก็บฟางไว้ทำปุ๋ยหมดเลยก็อยากให้ทำเหมือนกันจะได้ลดต้นทุนจะได้เพิ่มผลผลิตไปอีก
ก็ปุ๋ยปุ๋ยที่เราใส่ทุกปีก็จะไปอยู่ที่เม็ดที่รวงเราก็ขนไปลงสีหมดทีเนี้ยอีกส่วนหนึ่งจะอยู่ที่รากที่ต้นที่ฟางตอนเนี้ยเราไม่อัดแต่ว่าเราเอามาลงดิน อ่าก็ง่ายสุดลดต้นทุนที่สุดแล้ว
ลด ลดต้นทุนและได้ผลผลิตจุดเห็นผลด้วยเพราะ จากประสบการณ์ของตัวเองพูดได้ แน่นอน